สวัสดีจ้า สวัสดีชาวราศีกุมและลัคนากุมทุกท่านนะจ๊ะ คลิปนี้ EP พิเศษนะ เปิดไพ่ทายดวงสำหรับชาวราศีกุมและลัคนากุมดวงครึ่งปีหลังประจำปี 2564 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 6 เดือนส่งท้ายปีปีนี้ สิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังกันบ้างนะ คนราศีกุมก็ดูได้ คนลัคนากุมก็ดูได้ ใครที่ดูแบบราศีใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ฟังเพื่อประกอบการตัดสินใจ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะ ส้มมาก็ต้องย้ำก่อนว่าส้มมาดูดวงด้วยไพ่ยิปซีศาสตร์ไพ่ยิปซีพยากรณ์ไพ่ไม่เคยโกหกนะ แต่ก็ต้องบอกว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวม เราจะไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง จนกว่าเราจะดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัว หากแม้นว่าคุณชื่นชอบหรือถูกใจโดนใจนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย คนละ1แชร์ก็ดี คนละ1คอมเมนต์ส่งพลังบวกส่งกำลังใจให้กันก็ดีนะคะ ดวงนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่สำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว ส้มมะพยากรณ์ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีเท่านั้น ย้ำว่าไพ่ยิปซีนะคะ ราคาเริ่มต้น 3 คำถามทั่วไป การเงินการงานความรักสุขภาพคละกัน 3 คำถาม 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท แต่ถ้าเน้นเฉพาะความรักอย่างเดียว 3 คำถาม 99 5 คำถาม 149 บาท พิมพ์คำว่าส้มมะพยากรณ์ใน Facebook ส้มมะพยากรณ์ภาษาไทยตรงตัวใน Facebook นะคะพิมพ์คำถามที่อยากทราบ โอนเงินตามแพ็กเกจแล้ว ส่งข้อความส่งสลิปส่งคำถามมาได้เลย เดี๋ยวส้มมะจะตอบให้ รายละเอียดกติกาอยู่ในกล่องข้อความ อยู่ในเพจนะคะ ทักแชทมาได้เลย สำหรับชาวราศีกุมส้มมะขออย่างเดียว ขออย่าใจร้อนนะคะ โอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป แต่เราก็ต้องไม่ใจร้อนนะ อิทธิพลของไพ่ The Tower The Tower หมายถึงการทำลายล้าง สิ่งใดที่มันไม่ใช่มันจะออกไปจากชีวิต หมายความว่าอะไร คนราศีกุมไม่ต้องไปเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่ใช่ งานไม่ใช่ คนรักไม่ใช่ อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ที่ของเรา อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ของของเรา มันถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนแปลง แต่คุณไม่ต้องไปเสียใจนะ ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไปเสียดาย ไม่ต้องไปย้ำคิดย้ำทำ และที่สำคัญไม่ต้องวิตกกังวล ทำไมถึงบอกว่าวิตกกังวลก็ดูสีไพ่เดอะมูนอะ บางครั้งเนี่ย หลายๆคนลาออกจากงานเปลี่ยนงานย้ายงานหรือออกจากงานกระทันหันกลัวหรือกังวลใจจริงๆคุณไม่ต้องกลัวเลยถ้าคนราศีกุมเป็นคนที่มีการวางแผนแล้วล่วงหน้าการที่คุณเป็นคนจริงจังกับชีวิตจริงจังกับเรื่องการเรื่องงานการจริงจังกับชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมันจะทำให้เราทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จแต่เรากดดันกับตัวเองมากเกินไปอันนี้มันทำอะไรไม่มีความสุขระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ อย่าใจร้อนเวลามีปัญหาอะไรในที่ทำงานเนี่ย แก้ไขปัญหาไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอดทนเข้มแข็งใช้แรงใช้สมองตั้งใจอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ครึ่งปีหลังถ้าคนราศีกุมตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์มีเกณฑ์ว่าคุณจะออกจากงานกระทันหันถ้าไม่ลาออกเองก็ถูกไล่ออกนะต้องระมัดระวังตรงนี้แล้วไพ่10ไม้เท้าหมายถึงภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะ บางองค์กรก็ใช้งานคุณเยี่ยงทาสทำสักกระเบือยันเรือรบนะคะงานแบกรับไว้บนบ่าโอ้โห10ไม้เท้ารวบไว้ทั้งหมดพยายามจัดสรรปันส่วนเรื่องงานแบ่งปันในเรื่องของจัดสรรในเรื่องของเวลาให้ดีอย่าหักโหมทำงานจนไม่มีเวลากินข้าวทำงานจนหน้ามืดเบลอทำงานจนจะเป็นลมตายคาโต๊ะทำงาน แบบนั้นไม่เอาแล้วถ้าคุณรู้สึกว่า ทำงานเยอะแต่ผลตอบแทนน้อยหรือมันไม่ยุติธรรมนะไพ่เกี่ยวกับเรื่องของตาชั่งไพ่ที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมถ้ามันไม่ยุติธรรมหรือคุณรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบลาออกได้ค่ะเปลี่ยนงานได้ค่ะ8เหรียญเขาบอกว่าทำในสิ่งที่คุณรักสิทำในงานที่เรารักรักในงานที่เราทำเราได้เงินเยอะด้วยนั่งตอกเหรียญขมักเขม้นชะ ทำในสิ่งที่เรารักรักในสิ่งที่เราทำเกิดการเรียนรู้เกิดการพัฒนาเมื่อคุณพัฒนาไปเรื่อยๆคุณก็จะเก่งขึ้นเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไรแต่เงินทองกองท่วมหัวเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเอารัดเอาเปรียบอะไรที่เป็นสัญญาทาสได้ไม่คุ้มเสียได้เงินได้ค่าแรงไม่คุ้มเหนื่อยตัดสินใจลาออกได้ดีกว่าระเบิดลงต้มแล้วไม่ไหวแล้วโว้ยไม่ทนแล้วโว้ยลาออกแล้ว วางแผนให้ดีๆนะคะไม่ต้องกลัวการเริ่มต้นใหม่ที่ที่ใช่สำหรับเรามันมีเพราะฉะนั้นเนี่ย keyword เลยนะ คำสำคัญของเรื่องงานอะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตงานที่ไม่ใช่จำเป็นต้องเปลี่ยนหลายๆคนอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะคุณรักอะไรล่ะคะรักอะไรอยากทำอะไรชอบอะไรเรียนรู้สิแล้วก็พัฒนาสิ การทำธุรกิจเนี่ยบางคนอาจจะทำฟาร์มทำไร่นาสวนผสมบางคนอยากจะขายของออนไลน์นะทำได้ค่ะเริ่มต้นจากเล็กไปหาใหญ่การลงทุนมีความเสี่ยงเราทุกคนรู้กันอยู่แล้วแต่เรามีหัวการค้านี่แล้วเราก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆเริ่มต้นจากเล็กไปหาใหญ่มันจะได้ไม่เสี่ยงจนเกินไปเนาะส่วนใครที่อยากสอบราชการมีเกณฑ์ได้สอบราชการนะคะในเรื่องของนักวิชาการทั้งหลายทั้งปวงตำแหน่งนักวิชาการชำนาญการผู้เชี่ยวชาญต่างๆอะไรที่เกี่ยวกับการรับราชการนะคะสำเร็จสมหวังดังใจทำได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากสอบราชการก็ทำได้ถ้าคุณรักถ้าคุณชอบส่วนเรื่องเงินในครึ่งปีหลังเนี่ยภาระค่าใช้จ่ายเยอะไหมต้องยอมรับว่าเยอะนะสิบไม้เท้าแบกรับไว้เสียทุกอย่างเลยอะไรก็แบกรับอะไรก็กูอะไรก็ฉันนะ มันก็บริหารดีๆได้การวางแผนการเงินที่ดีแล้วก็ไม่หาเรื่องเสียเงินไพ่ The Tower เนี่ยอย่าหาเรื่องเสียเงินแต่ก็มีเรื่องให้เสียเงิน เรื่องบางเรื่อง ที่คนราศีกุมจะเสียเงินก็คือซ่อมรถ ซ่อมบ้านยวดยานพาหนะที่อยู่อาศัยอันนี้ตัวดีกับอีกอันหนึ่งอาจจะมีเกณฑ์ได้ซ่อมโทรศัพท์มือถือหรือเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ถ้ามันเป็นสิ่งจำเป็นมันต้องเสียแล้วซ่อมใช่ไหมมันก็จำเป็นอะทำยังไงได้ล่ะหม้อหุงข้าวไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆทีวีตู้เย็นมีเกณฑ์ได้เสียได้ซ่อมครึ่งปีหลังระมัดระวังเรื่องคดีความสักนิดหนึ่งการฟ้องร้องต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของอุบัติเหตุนี่แหละรถเฉี่ยวรถชนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะเสียเงินด้วยเสียเวลาด้วยแล้วเป็นคดีความด้วยให้ระมัดระวังส่วนเรื่องของสุขภาพกล้ามเนื้อคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อไหล่หรือพวกออฟฟิศซินโดรมนั่งนานเป็นระยะเวลานานอันเนี้ยต้องระมัดระวังกล้ามเนื้อ 2 คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคเลือดความดันโลหิตพวกโลหิตจางทาลัสซีเมียทั้งหลายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกับพวกของร้อนอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับไฟไหม้น้ำร้อนลวกไฟช็อตน้ำมันกระเด็นน้ำมันลวกอันเนี้ยต้องระมัดระวังถึงแม้ว่ามันจะไม่ร้ายแรงก็ตามเถอะแต่มันก็ทำให้คุณเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตเครียดไมเกรนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะอย่ากลัวการไปหาหมอนะถ้ามีปัญหาอะไรที่เราแก้ไขเองไม่ได้เล่าให้ใครฟังไม่ได้ลองไปพบจิตแพทย์ดีกว่านั่งทุกข์ดีกว่านั่งเศร้านั่งเสียใจแล้วเครียดกังวลย้ำคิดย้ำทำมันไม่ช่วยอะไรนะคะ ความรักสำหรับคนโสดจริงๆไม่มีปัญหา คนโสดสร้างกติกาไว้เยอะ บอกว่าถ้าฉันไม่ดีชาตินี้ฉันไม่เอา เพราะฉะนั้นดวงสำหรับคนราศีกุมครึ่งปีหลัง ความรักถ้านำมาซึ่งความทุกข์ ความรักถ้าไม่ได้ทำให้มีความสุข ต้องแบกภาระ ต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่น ฉันไม่เอา คนราศีกุมเนี่ยเป็นคนช่างเลือก เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ไม่ตอบโจทย์ ใครที่ไม่ตามกฎตามกติกาที่คุณวางแผนไว้ คุณก็ยินดีที่จะสวัสดีลาก่อน bye bye ไม่เสียเวลา ส่วนคนมีคู่อย่าสร้างเงื่อนไขให้กันมากเกินไป ไพ่ที่เกี่ยวกับการแบกรับ ไพ่ที่เกี่ยวกับความอึดอัด บางคนมีแฟนแต่ไม่มีความสุขเลย เศร้าทุกข์ระทมหม่นหมอง บางคนตัดสินใจเลิกกระทันหัน หรือบางคนมันเป็นไปตามเงื่อนไขที่ต่างคนต่างวางไว้ไม่ได้ เธอก็ไม่เป็นอย่างใจฉัน ฉันก็ไม่เป็นอย่างใจเธอ ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์เนี่ยแหละตัวดีเลยครึ่งปีหลัง หลายๆคู่มีเกณฑ์เลิกราหย่าร้าง หลายคู่มันจริงจังมากเกินไปอ่ะ โดยที่รู้สึกว่ามันไม่ยอมอรุ่มอร่วยให้กันอ่ะ มันไม่ตอบโจทย์ก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลา ใครที่เป็นคู่แท้เท่านั้นที่จะอยู่รอดปลอดภัย แต่ใครที่เป็นแค่คู่เวรคู่กรรมเข้ามาเพื่อชดใช้เวรใช้กรรม Somma ต้องเรียนตามตรงว่าไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักที่ประกอบไปด้วยความทุกข์และความรักที่มันไม่มีความสุขอะ The Tower มันคือไพ่บ้านแตก ไพ่บ้านแตกอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่จับมือพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างผ่านทุกปัญหาและอุปสรรคกับเราไปได้เท่านั้นถึงจะอยู่รอดปลอดภัย เสริมดวงด้วยการปล่อยปลาปล่อยกบปล่อยหอยขม ทำบุญกับสุนัขเร่ร่อนจรจัด หรือทำบุญกับแมวจรจัด อย่าคิดมาก อย่าวิตกกังวลมาก สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาก่อนนอน ส่วนใครมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ให้ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างนะ หรือจะทำบุญที่เกี่ยวกับการซ่อมการสร้างการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ได้ เติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ บำรุงค่าไฟวัดก็ได้ เป็นกำลังใจให้กันนะ ดวงไม่ได้แย่เสียทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก เป็นกำลังใจให้ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ถ้าสนใจดูดวงทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ